ว้าว ว้าวแตกเบิดมาที่เนี่ยจังวะ
อันไหน
มาที่เนี่ยเป็นไง หมุนแง่แง่
แง่บ่ล่ะ
ออกอีหลีเจ
ถือแค่แตกแล้วพี่น้องเอ้ยมันแตกซะแตกไซ
เอารับ
แม่งกระดานเพิ่นจนแตกกระดานไอ้ทำมาที่นี่
ตัวเดียวโคโลอยู่หัน
ไอ้เดียว
มันบ่แม่นตัวนี้
ตัวไหนล่ะบัด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่รับแท้รับรับแท้ต้องมา
รับแท้ บ่
ต้องมาเอาทั้งนี้
แม่ต้องมา
รับอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อืม
รับอันนี้รับ
อันนี้
อันนี้รับแท้นี่ อันนี้รับนี่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นทาหลายอยู่
ขอเสียงนะครับ
มิดซีรีเลย
พร้อมไปพี่น้องพร้อมไป ครับพร้อมไปครับยุงกัดหนาหลายเบิดแล้ว
อ๋อเขาพร้อมกันหมดแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่รอคอยหลังจากที่ ปล่อยเป็นครั้งแรก รับกทม ก็ถือว่าเขาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้มา ที่แรกเพิ่นให้มาสามตัวสองชุด ห้าสี่เจ็ด กับห้าเจ็ดแปดนะครับ ก็ถือว่าเขาหาแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกก็ ก็ถือว่าสอบพัน นะครับสำหรับรับกทม เมื่อนี้ก็ได้เวลาแล้ว หลังจากที่เขาเพิ่นโทรมาทุกคนที่ขึ้นเข้าไป
ค่ะ สัญญาณบ่มี
สัญญาณบ่ดี สัญญาณบ่มีนะครับ มีอยู่แต่ว่าชัดเจน
ค่ะ
นี่เพิ่นก็ ปล่อยมาแล้ว วันนี้หน่อยกว่าเก่า
หน่อยก็เก่า
ครับสามตัวเม็ดเดียวเลย
โอ้เม็ดเดียวเลยพี่น้อง
ครับ สามตัวเม็ดเดียวหางเดียว
ตัวเม็ดเดียวหางเดียว
ครับ
รับกทมนี่นะ
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดนี้
ครับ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 
งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเปอร์เซ็นต์ให้ดอก
อืม
บ่มีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีพันเปอร์เซ็นต์ของเพิ่นน่ะ เพิ่นว่า ย่านแต่บ่มีเงินซื้อ
เออ
ของเพิ่นนั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีพันเปอร์เซ็นต์บ่มี ย่านแต่พวกเจ้าบ่มีเงินซื้อ พร้อมไปครับลุงพิมพ์
ใกล้จะพร้อมนะครับใจเย็นๆเด้อครับ
ข้อยอยากบอกแห้งแล้วข้อยอยากบอกแห้งแล้วเพิ่นว่า
เด็กมัตตไก่จากกทมต้องใจเย็นๆจังหน่อย
บ่
ครับ
เพิ่น ใจเย็นเฮาบ่ได้เด้อนี่
เอฟ ซี เพิ่นทาแล้ว
เออ
เพิ่นให้มาจากงวดแล้วก่อค่ะ
นี่เป็นงวดที่สองครับ
นี่งวดที่สองงวดงวดที่ผ่านมาน่ะงวดแรกเพิ่นโทรมาบอก
ครับ ผมมาบอกเลย
ตัวใดก่อนที่เพิ่นโทรมาบอกงวดที่ผ่านมา
อ่าห้าสี่เจ็ด กับห้าเจ็ดแปด
ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดมาตัดมันก็หาแปด
ครับ แมนครับ ก็ถือว่า
เพิ่นให้มาแต่สามโตสองโตเพิ่นบ่ให้มาค่ะ
งวดนี้งวดงวดก่อนเพิ่นมาให้
เพิ่นให้แต่สามโตแล้วเฮามาตัดแยกให้ เอฟ ซี เอา
ครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาทั้ง สามตัวทั้งสองตัว
ค่ะ
ครับ
เงินได้มาครบทั้งสามตัวสอง
กระดานครับขอกระดานขอกระดานมาจาก
บนเป็นบนล่างเป็นล่างมาครับ
โอ้ยยืมคำมาดามมาใส่เด้อขอกระดานขอกระดานขอกระดานจากบอกแห้งแล้วนะ
จะได้เกาะ
สีแดง
พร้อม
อยากบอกแห้งบอก
ครับ พร้อมจันตรงเสืองามพร้อมนะครับสามตัวบนเม็ดเดียว
บน
สามตัวบนเม็ดเดียวสามตัวบนเม็ดเดียว
สามตัวบนเม็ด
อะไร
นี่ยังน่ะ
เก้า
เก้า
เก้าเด้อ
เก้าเด้อพี่น้องเก้าเด้อ
เก้าเก้าเก้า
กัน
เก้า
ครับ
ไหน
พร้อมยัง
สู้อีกสู้อีก
ฮะ
สู้อีก
ตัวอีกบ่
เอาอีกรอบดู
นี่ยัง
หก
เก้าหก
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 พร้อมยังเดี๋ยวนึงดิ
แป
แปด
เก้าหกแปด
เก้าหกแปดจะบะชิง
เก้าหกแปดหรือว่าหกเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สองตัวเด้
ครับเก้าหกแปดหรือว่าหกเก้าแปดรับกทมสองตัว
สองตัว
พร้อม
กี่ชุดครับสองตัว
สองครับผม
สองชุด
สองชุดสองหางครับ
สอง
จึ๊บ
ห้า
คอยปะอย่า
อย่าเฝ้า
นี่เนาะ
อย่า
อย่าเฝ้าอัน
อย่าเฝ้าอันกึบ
นึก
เก้า
เก้า
ห้าเก้า
ห้า สี่
สี่
เก้า
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เฮ้ย
สองตัวนะครับ
ห้าสี่ห้า
สองตัวห้าเก้ารวมกัน
ห้าสี่ห้า
เอาเอาที่แรกคนที่จำคนที่งงเอาขึ้น
ห้า
สี่
อืมแล้วก็
ห้าเก้า
เออสองหาง
สองคู่สอง
ทำนี่แหละครับ
เก้านะคะ เอฟ ซี ห้าสี่และห้าเก้า
ปานเป็นคุณครู่ด้วยนะนี่
ตอนนี้นักเรียนกำลัง
นักเรียนงงบ่ครับ
โซ่กระด้านเลยดีกว่านักเรียน
โซ่โซ่โซ่
เอากระดานมาโซ่โหลดนักเรียนปึก
เอฟ ซี สิว่า
ไปถามมันบอก
ลีลาแต่สิว่าอีกแล้วเนาะ
ไปถามมันบอสองตัวมันมักตัวไหนที่สุด
ห้าสี่ครับ
ห้าสี่
ตัวที่ชอบที่สุด
ตัวที่ชอบที่สุดห้าสี่
คนมักคือหาสี่
ครับห้าสี่ห้าเก้านะครับเนาะเลขมันบ่ไกลกัน
ยืนขึ้น
บ่ไกลกันดอก
เอาแล้วยังโชว์
ครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเขียน ตัวชัดๆ ใหญ่
เด็กหญิงตังพร้อมหรือยังเด็กหญิงตัง
พร้อม
เอานักเรียนดู
ๆ พร้อมแล้ว นักเรียนพร้อมที่จะดูแล้ว
พร้อม
ถือว่า
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมรับกทม เปิด
เก้าหกแปดหกเก้าแปดไม่ต้องหกเก้าแปดห้าเก้าสี่เก้าอ้าว
ปึ้งโอ้ยจะหันให้เบิ่งดีๆนะ
เอ้าบ่บอกเนาะเอ้านี่
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอ
แคปแคป
เอาเอาเอามาทางร้อยเอ็ดก่อน เอ
โอ้ทาง
อร้อยเอ็ดเอาแคปเอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
ครับ
จัดไปเลยค่ะ ผู้ใดมักรับกทมเนาะค่ะเนาะอืมมักน้ำเพิ่นบ่คันมักกะจัดขัดเฮากะเลียนพัน
เก้าหกแปดห้าเก้าห้าสี่แค่นั้น
รับกทม
รับกทมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอฟ ซี วันนี้มาปล่อยที่กทมไหม รับกทมที่สอง
เก้าหกแปดห้าเก้าห้าสี่บ่มีหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ย่านแต่บ่มีเงินซื้อถือแท้
ถือแค่
จัดไป
จัด
รับกทมนะครับเก้าหกแปดหกเก้าแปดห้าเก้าห้าสี่จัดไปครับ
เบิ่งแน่
เอาเท่านั้นน่ะ
เบิ่งแน่
โอ้ยแตกเบิดมาที่เนี่ยจังวะ
อันไหน
มาที่เนี่ยเป็นไหนหมุนแอะแงะ
แง่แง่บอเลย
ออกอีหลีเต
เอาบ่แม่นถือไอ้เนี้ย
ถือแค่แตกแล้วพี่น้องเอ้ยมันแตกซะแตกไซ
เอารับ
แม่งกระดานเพื่อนจนแตกกระดานไอ้ทำมาที่นี่
ตัวเดียวโคโลอยู่หัน
ตัว
ไอ้เดี๋ยว
มันบ่แม่นตัวนี้
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น